สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับ สู่ช่อง Investor Network เช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาทำการรีวิวนะครับ Cryptotab หรือว่าเป็นเบราว์เซอร์ในการใช้ขุด Bitcoin นะครับผ่านสมาร์ทโฟน ผ่านมือถือ ผ่านคอมพิวเตอร์นะครับผ่านโน้ตบุ๊กเนี่ยสามารถทำได้หมดเลยนะครับแท็บเล็ตก็สามารถทำได้นะครับรองรับทั้ง iOS และ Android นะครับผมสำหรับใครที่ใช้ iOS อยู่ Android อยู่เนี่ยสามารถดาวน์โหลดนะครับเบราว์เซอร์ของ Cryptotab เนี่ยไปขุด Bitcoin ได้เลยนะครับผมก็อย่างที่ผมขุดให้ดูเนี่ยนะครับตอนนี้ก็ผมมีจำนวน Bitcoin ที่ขุดไปแล้วนะครับจำนวนเท่านี้ นะครับเปรียบเทียบเป็นราคา ยู เอส ดอลลาร์ก็อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสาม นะครับ ยู เอส ดอลลาร์ นะครับผมส่วนตรงนี้เนี่ยช่องแรกนะครับก็เป็นเรื่องของกำลังขุด เรื่องของกำลังขุดเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับสเปคเครื่องแต่ละคนด้วยนะครับผมสเปคเครื่องแต่ละคนว่าบางคนแบบเครื่องเก่าก็อาจจะขุดได้น้อยนะครับเครื่องใหม่ก็อาจจะขุดได้แรงหน่อยนะครับแล้วก็ อิงไปถึงพวก Wi-Fi ด้วยนะครับพวกอินเทอร์เน็ตของเรานะครับว่าอินเทอร์เน็ตเครื่องเราเนี่ยแรงไหมนะครับถ้าเครื่องใครแรงหน่อยอินเทอร์เน็ตแรงหน่อยนะครับก็จะสามารถทำให้แรงขุดของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นมากขึ้นด้วยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับ Cryptotab เนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าเรายิ่งแชร์ให้เพื่อนนะครับกำลังขุดเราเนี่ยจะยิ่งแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่เพื่อนๆสมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถกดแชร์ให้เพื่อนๆได้นะครับคนที่ชื่นชอบในการขุด Bitcoin นะครับตัวนี้สามารถทำได้ทั้งฟรีนะครับแล้วก็สามารถซื้อกำลังขุดเพิ่มได้นะครับ วิธีการแชร์นะครับก็ให้มากดตรงนี้ครับด้านบนตรงนี้เนี่ยที่เป็นรูปแชร์นะครับเราก็สามารถกดไปได้เลยครับ คลิกไปหนึ่งทีนะครับแล้วก็สามารถแชร์ได้เลยนะครับกดคัดลอกลิงก์มาแล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆก็ได้นะครับผม ประมาณนี้นะครับส่วนสำหรับใครที่สนใจอยากจะบูตนะครับหรือว่าให้ เพิ่มกำลังขุดนะครับก็สามารถมาคลิกตรงนี้ได้นะครับคำว่า activate นะครับ cloud boost นะครับก็มาคลิกตรงนี้ได้เลย นี่ฮะ ก็สามารถมากดตรงนี้ได้นะครับเขาก็จะมีให้เลือกนะครับว่าเราจะขุด เพิ่มกำลังขุดเนี่ยเป็นกี่เท่านะครับ กี่เครื่องนะครับผมอย่างเช่นตรงนี้ก็คือหนึ่งเครื่อง ในจำนวนคูณสิบเท่านะครับเราก็จะต้องเสียรายเดือนอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะครับต่อเดือน อันนี้ก็เป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับที่เราสามารถเพิ่มกำลังขุดได้นะครับผมและอีกอย่างหนึ่งนะครับหลายคนถามมาว่าเวลาที่เราเปิดเบราว์เซอร์ตรงนี้มาเสร็จแล้วเนี่ยคือตอนที่เราสมัครครั้งแรกครับ ทางเบราว์เซอร์ของ Cryptotab นะครับเขาจะเหมือนกับให้เราดาวน์โหลดมานะครับดาวน์โหลดเบราว์เซอร์ของเขาเนี่ยติดตั้งไว้ในเครื่องนะครับมันก็จะเป็นรูปแบบแบบนี้ นี่ครับเป็นรูปแบบแบบนี้นะครับ Cryptotab Browser นะครับเราก็สามารถคลิกเข้ามาดูอย่างนี้ได้เลยนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมเราก็กดบูตอะไรให้เรียบร้อยนะครับตอนสมัครครั้งแรกเนี่ยจะต้องรออยู่ที่ประมาณหนึ่งวันนะแล้ววันต่อไปเนี่ยเราถึงจะกดให้มันรันแบบนี้ได้นะครับถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่ได้ซื้อในแพ็กเกจของโปรนะครับทีนี้เนี่ยเวลาที่เราเปิดให้มันขุดแบบนี้นะครับเราสามารถปิดหน้าจอตรงนี้ไปได้เลยนะครับแต่ว่าไม่ใช่ลบนะ ก็คือสมมุติว่าเพื่อนๆเปิดอยู่อย่างนี้นะครับ เราเปิดเครื่องมานะครับ ในแต่ละวันเนี่ยเราเปิดเครื่องมา เรากดเข้าเบราว์เซอร์ตรงนี้เสร็จปั๊บนะครับ แล้วเราก็กดที่หน้า home ออกเลยครับ กดที่หน้า home ออกไปปั้งอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเราก็มากดที่เมนูตรงนี้นะครับ ว่ามันยังทำงานอยู่หรือเปล่านะครับ ถ้าอย่างนี้ก็คือขึ้นว่ากำลังทำงานอยู่นะครับผม แต่ถ้าเกิดกดปิดไปอย่างนี้ก็คือไม่ได้ทำงานแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะขุดนะครับ ก็คือไม่จำเป็นที่จะต้องเปิดหน้าจอนี้ทิ้งไว้นะครับ เพียงแค่เราเข้าเข้าทิ้งไว้ครับ แต่ไม่ได้เปิดทิ้งไว้เนาะเนี่ยครับ อย่างผมอย่างเงี้ยเข้าทิ้งไว้นะครับ แล้วผมก็กดออกนะครับ ผมก็สามารถกดออกแล้วก็ไปเล่นอย่างอื่นได้เลยนะครับ แล้วเราก็กดเข้ามาดูได้อย่างนี้นะครับ นี่ อย่างนี้มันก็ยังรันอยู่เรื่อยๆนะครับผม ไม่จำเป็นจะต้องเปิดทิ้งไว้นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวในคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวจะมาทำการรีวิวการถอนให้ดูแล้วกันนะครับ ผมขอสะสมไปอีกสักระยะหนึ่งก่อนนะครับผม เดี๋ยวถ้าเกิด ถ้าเกิดผมจะทำการถอนเนี่ย ผมจะทำคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยในการถอนของเขานะครับ เราสามารถถอนเข้ากระเป๋า Bitkub ก็ได้นะครับ ถอนเข้า Binance ก็ได้ ถอนเข้ากระเป๋าไหนก็ได้นะครับ Exchange ไหนก็ได้ที่มี Bitcoin นะครับ นี่ครับ เราก็มากด Withdraw ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดเราจะถอนนะ ให้มากด Withdraw ตรงนี้ครับ พอกดเข้ามาเสร็จปั๊บนะครับ เราก็ใส่ Bitcoin address ของเรานะครับ ก็คือเลขกระเป๋า Bitcoin ของเรานะครับ จำนวนเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ใส่ไปที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ minimum ของเขานะครับ ขั้นต่ำในการถอนของเขาก็คือ ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่ง นะครับ ก็คือ ศูนย์ จุดกับ ศูนย์ อีก สี่ ตัวนะครับ แล้วก็ หนึ่ง Bitcoin นะครับ ก็สามารถทำการถอนได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาทำการถอนให้ดูคลิปหน้าแล้วกันเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เอามารีวิวให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับ ว่าเวลาที่เราเปิดเบราว์เซอร์ตรงนี้แล้วเนี่ย เราสามารถกดออก กดหน้าจอออกไปแล้วก็เล่นอย่างอื่นได้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเปิดทิ้งไว้นะครับ แล้วก็ใครที่สนใจในการขุด Bitcoin เนี่ย ก็สามารถสมัครใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ติดตั้งอะไรให้เรียบร้อยนะครับ มันก็จะเป็นหน้าเบราว์เซอร์แบบที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้นี้นะครับ จะมาติดตั้งที่หน้าจอของเรา แล้วเราก็กดเข้ามา แล้วก็กดให้มันขุด Bitcoin อย่างเงี้ยครับ ทุกๆวันนะครับผม เป็นการขุด Bitcoin ผ่านเบราว์เซอร์นะครับ ก็สามารถทำเงินได้เหมือนกันนะครับ สายฟรีก็ทำได้นะครับ หรือว่าจะเพิ่มกำลังขุดในการซื้อแพ็กเกจเพิ่มก็สามารถทำได้นะครับผม เนาะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปผมใหม่ๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดแชร์ไปให้กับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องของการขุด Bitcoin ด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ